สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชญาชลาศรีอาศัยค่ะ
ผม นายสุปกรณ์อนุสัตย์ครับ
วันนี้พวกเราจะมา แนะนำเกี่ยวกับตัวโปรแกรม ที่เชื่อมต่อ WIFI กับตัว NODE MCU นะคะ โดยโปรแกรม Arduino ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Arduino นะคะ แล้วก็ ก่อนอื่นเราต้อง เขียน source code ของโปรแกรมค่ะ แล้วก็ burn ลงบอร์ดค่ะ พอ burn ผ่านปุ๊บ เราก็ ต้องปล่อยสัญญาณ WIFI ให้กับคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ แล้วก็ <laughs> พอเชื่อมต่อได้แล้ว มาดูที่โปรแกรมค่ะ บรรทัดแรกจะให้ใส่ชื่อ SSID ของเราไปนะคะ ส่วนอันถัดมาก็ให้ใส่รหัส Wi-Fi ของเราไปค่ะ พอเสร็จแล้วก็ burn ค่ะ พอ burn เสร็จแล้วก็เข้ามาดูที่ เข้าไปที่ Tool นะคะ แล้วก็เข้าไป Serial Monitor นะคะ แล้วก็ Reset Board ค่ะ พอ Reset เสร็จแล้วมันก็จะขึ้น คำว่า Wi-Fi Connect นะคะ แล้วก็ IP address ค่ะ แล้วขึ้นรหัส IP ของเรามาค่ะ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ปุ่ม Start แล้วพิมพ์คำว่า Run ค่ะ แล้วก็ Enter ก็พิมพ์คำว่า cmd ค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ แล้วก็พิมพ์ไปว่า ping แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ใส่ serial source code ไปค่ะ 192.168.43.25 แล้วก็ enter ค่ะ อันนี้คือมันก็จะขึ้นหน้าต่างว่า มันตัว NODE MCU นะคะ มันเชื่อมต่อกับ WIFI แล้วค่ะ แล้วก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ